ตอนนี้ตะข้องลงยาง ทางยากแฮง เห็นอะไรนี่
รถค่ารถค่าไปบ่ได้ ทางหญ้าเนาะเส้นนี้คือสิไปได้อยู่ เอออย่างอีกด้านหนึ่ง ไปเบิ่งได้มีละ
ทางมั่วไปหมด มา <laughs> ตากล้องได้ขึ้นแล้ว <laughs> เห็นตากล้องกระแทเห็นขี้ต้มกะเบิ่งขี้ต้มก่อน <laughs> เออตรงหน้าเขียวงามเลย ลุยเลยทางนี้ โอ้มีทางละ
ว้าย
เอ้ยก็มันจะเห็นอยู่ โอ้ <laughs> ทางเอ้ย กลางกลางยาทางอันนี้มันจะตกลงน้ำคือเก่า
แน่ใจเสิงนี่นะมันบ่จมบ่ป้าเลิกแท้
เออ เออช่ำนี่แหละ
โอ้
คันขึ้นมามองนี่พอดีตกเลย ตกลงคือเก่า
เสาคัดมานำลังเนาะ จุมเจอ้อยเจตุกมาก่อนเขาเจ้ากินข้าวแล้วก็ลงไปเลยเสาคัดน่ะเพื่อสิแลเวอยู่เฮินแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็มาเลยแล้วก็ลงเอ็ดเวซอยเขาเจ้าเลยเนาะ มื้อนี้ก็ขะพักกะยังนำเนาะเสื้อกาดำนามื้อนี้ เตรียมโตแล้วไปลงดำนาบัดนี้ ตากล้องก็เซอนุ่งเสื้อกันพ้นอยู่เนาะ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ อี พี นี้เสาคัดก็ มาดำนาซอยเจตุก เจอ้อยเนาะมื้อวานนี้ไปลกกานาอีทงดึงมื้อนี้ก็มาดำนาอยู่นี่เนาะมื้อวานนี้ไปเอากามาเซอนาทงนี้ มาเด้อมาดำนานำเด้อเบิ่งเขาเจ้าดำถ่า ทางลุมเนาะเสาคัดมาทีหลังเพื่อแลเวเฮินตอนเช้าเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็มาเลยแล้วก็ลงเอ็ดเวเลยเนาะ ดำนามื้อนี้เสาคัดก็สิใส่กะยังเนาะกะผักกะยัง ดำแบบนี้ กะยังน้อยๆนี่เซอร์ได้สองมัดเนาะก็ เซอร์ลายก็เจ็บเอว ลุยกันเลย
ลงใส่แล้วกัน
นี่มาหอย
มีแปะจีดอยลบลก แล้วลกลกกาดเก้าวิ
เนาะ เหลือคือเก้าอี้เอง ใครจะมีขันเมื่อคืนกินยาเซอร์สองเม็ด ขันบนเลยหรือทายาเซอร์
นี่ มีแต่อัน
เป็นบ้าบ่
หง
ได้บักหอยอีกแล้วนะ นี่เนาะ
โยนใบก้านี่
พากันดำนากันมื้อนี้ พูนไห้เข้าบองสาวคัดมาเซยหญ้าไห้นะอยู่ติดแคมนาน
ใบก้าตัดออกนะ
เดี๋ยวพักผ่อนตอนเที่ยงสาวคัดสิพาไปเลาะเนาะ
ยัง
พระทงก็มัน
อ่ะเดี๋ยวตากล้องสิไปกันหนกะนะเฮ้ยตากล้องไปหนกะก่อน
ยิ้มแหงงามปัดนี่ยิ้มเซ่อ แล้วมันนี้ไม่ต้องดูไม่ใช่ไหมถูกจะบ่แห้ง ผู้บอกว่าพอดู
เอ้ยเอาเลย เอาเลย เลย
มันบริลอนมันเป็นบ้า
มึงเร็ว คุยกับพิงแดงมันยังงงมึงว่าจะไปทางไหน กูจะผ่าตะ ผ่าตะเข้าไอ้กูยังเป็นกวาดอีกแหละ กูบอกไอ้กวย
นับได้กี่นาที
โอ้ยเสือสีแดงๆอ่ะ ไม่ใช่ปะ คนบ้า ผีบ้า น้อยเนาะ ตามปกติเฮ็ด แต่ครับ
บรรยากาศกับคนพลอยเนาะ
โอ้โห
ตัวนั้นน่ะ
มาเป็นโฮมเงินนะ ได้เพิ่นให้ บ่ให้ก็ให้เอาบ่ให้ก็เอา พัก
เขาไม่ได้คิดให้คืออะไรเขาไม่เจ๊ก้าเลย ปากปากก็มาได้ว่า
เออนี่นะ
แม่ไปทำนวดมามีเขาจะเชื่อคุณลุกไปเตะเชื่อคุณเรือจับหนึ่ง โอ้โหเนี่ยครับ
ลบลบลบแล้วก็ปิดแล้วก็จะก้าเลยก็ได้ เธอไปหาลูกลูกก็หายไปนานนะหายบ่
ตาย
นี่หลานสาวผู้เกี่ยวเพิ่นก็ดำเป็นเด้อนะ ปีหน้าเห็นมหนึ่ง
เห็นตะบอกเจอนี่ดัง
น้องพ่อที่นี่เราไหน
หากก็เห็นปห้านึง
ไหนก็มูเรน
พักอ้อย
ไปในแง่เป้านะ อยู่บ้านกัน
พลังงานผมเอากัน
ไปเอาขึ้นไว้ไว้ไป เอ้ยเอาขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนานี่เลยเด้
บ่ต้องคงเด้อมาเบิดอันเก้าคงแล้วเขาบอก
โกกระเป๋า
เขาบอกเอาจะเข้าครึ่งแล้ว
ไข่นี่ก็แล้วเลยเนาะไข่บากใหญ่เลย มาดำต่อไข่นี้ แล้วก็ยังอีสองตาไข่ถึงไข่พุ่น
ก็มีแล้วมาได้เช้าก็ยังจึงปั๊บอยู่
เออคือพ่อคุ้มหนึ่งเลย มึงสิไปใช้มึงสิไปใช้ เว้าเว้า
แม่เบาเบาเบาก็ขาปีนี้นะมีหัวเบาคือมีเห็นมันเลยเบา
เออหน้าขนาไม่ได้ท่า
อย่าพักนะกล้องไหน พักคนไทยและ ยับออกเด้อ
มาเด้อเฮานี่เด้อ
เป่ามันไปลิ้นนั่นแหละมันเบาเบามันหก มาละโก้ยแยงขันโก้ย
ตอนนี้ฝนตก ไงวะ
จะได้มาโหด แล้วนะ จักโมงเลย
สีแล้วเลยเนาะไฮดีแล้วก็ยังอีซองไฮ ผู้ซองไฮอยู่ผู้ โอ้
มีมัน
ป้าโทหน้าทางเปา
เนี่ย ใส่สวยเขาอีกเต้า
มาดำต่อให้นี่นะ
แต่เขาต้องเล็บออก
ตอนนี้ก็สิย่างไปนะ กินฝนตกแห้งบ่ได้ไป อยากแล้วหรือยัง เออเออ โอ้ แล้วหมดเลย
บอกลุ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 กจะไป
จนสิบสองโมงไปยังบ่ขึ้น
สิบสองโมงไปแล้ว
เออ
ตอนนี้คือสิแล้วเลยเนาะไข่สุดท้ายแล้ว คนละก็อ่อนแหงเลยเนาะดำนากะซาไปซาไป
สาวอ้อยเพิ่นจนอยากหายย้อนอยากกินข้าว
พอเชียงแน่ก็บ่มีเชียงเลยมัน เย้แล้วไม่ขอเสียง
เด็กทางเดิน ไปหลักของเก่ามาเลย
แล้วแล้วเนาะ
ยังก็
คอยต่อ
โอ้ยอันนี้ก็ย่อยไม่ได้หั่นค่อยคัดก็ไม่ได้หั่นต่อจะหั่นแล้ว
เมื่อบ่อยู่กับยังเจ้าน่ะเลยนะ
ที่ก่อนที่ก่อน
นะ
เอาเอาเซอร์ก็ยัง
คุณได้ของคุณได้พูดกับปู
โหมาเตอร์นำกันหมดใจก่อน
เขาแกะ เอาคัดมึง
อืม
ใครว่ายืนอยู่
เออ พอได้พองามลูกงาม ขึ้นมา
จับไว้อยู่
เอาไป วันเข้าเด้อ
อ่อนแหงเลยนะดำนากระสาไปสาไป
เพชร
ก็จะได้ตะกล้อง
บ่เมื่อย <laughs> อยู่ฝนตก
เอามาเธอได้กำหนึ่ง
สะสะ
เว้ยตัวเห็น
สาแล้วเบิดแหงแล้ว
เบิดแฮง
มันสิมืดเดี๋ยวจะมีบันดำ
<laughs> อย่างไปเซมืด <laughs> มืด ต้นเขากา
เพชรโตอย่าพาขึ้นโตห้องควันเข้าคนโตนะ
แล้ว
ขอได้
มาดึงซอยในตะกล้อง เบิดแห้งนะ
ว่าจะสั่นกระดูก
อันนี้ดำแล้วเบิดแล้วนะคะสุดท้าย ยังหน่อยหนึ่ง
กำมาเขาไหม มันไม่เผ็ดโตขอพี่กันขอ ขอลงแต่ตะป่า
ออกมา
ตะป่าเรานะ
เห็นได้ไหม
นักกะยังกะยังไปเถอะกำกะ <laughs> หีดผู้ไทยก่อนสิลงดำนามือแรกก็มาแห่ข้าวเนาะ มาแห่ข้าวตอนดำแล้วให้สุดท้ายก็ต้องมา
ดึงของหุ่นไหม เอาไปลง
เอิ่นควันข้าวเนาะ คือข้าวงามข้าวดี กะเว้าไปเนาะ เอามาเบิ่งนำกัน
โอ้ยขอขาดอยู่หุ่น
สิเว้าแนวเด้อบัดนี้
บ่บันที
มาเยอะควันข้าวเยอะ
เอ๊ะตอนนั้นมันก็
<laughs> ดำเอิ่นควันข้าวเนาะ
เด้อมือนี้แหละมือสั้นวันดีมือ
จิ
ที่วันงามงามได้ปัน มาเด้อมาห้อยแต่ห้อยแต่หูมาแต่ผูแต่พาได้นะมาบ้างหางกาบสลับนางขาย เจ้าเท้าเขาแนวมาเด้อมาหบมาหบหนาแหละมือนี้แหละ กบเขาหา เขาเขาแอมกระดกกระยังมาเด้อ คำคูณได้คำคูณและมือนี้แหละมาหบมาหบหนาผู้ขายและมือนี้แหละแล้วแหละ
นี่ก็คือการเอิ่นกดข้าวเนาะ
กบตามกันนี่แหละ
แล้วหมดแล้วดำนาทงนี้นะเจอ้อยเจตรุก
กินตีนได้ห้องน้ำผาน้ำคดหมาเด้อ
บ่เมื่อยเลย
ไปขึ้นพักผ่อน
มือกูกดมานี่แหละ
อ่ะพักบอลละล่ะบ่บ่ได้กิน
อ้าว
ขึ้นกินข้าว
แล้วได้บัดนี้
พักผ่อนกินข้าวกินน้ำไปเอาจอกน้ำกับเกิมนั่นนะติ
อ๋ออะ
เอาเกือบโบกเอื้อยนะ พักผ่อนกันแล้วเนาะหืนตูบก่อน
เอาแล้ว
หืนพักเทงแล้วเนาะพากันกินข้าวกินน้ำได้บาทนี่ ยังถึงกับเอ็ดเนี่ยอยู่ในกินท่านะ
นี่ตัวนี้
เอาขนมมาแจกเด็กๆเนาะ ปันกันปันกัน เอาไว้เฮินอันนี้เด้ จำเอาไว้เฮิน ปิ้งแน่นี่ปิ้งกับจุกนี่ มามีครบแก่งมันนี่
เอาเต็งกับจุก
อันนี้นี่ว่านคือดำอ้อยตัวนี้นะ เอาเลือกเด็ก
มันจะเด็กๆเด้อผู้ใหญ่ก็ไม่หอม
ๆ เอา
บอกอันนี้เขาบอกมาเท่านี้
จำไว้รถตุ๊กเด็กน้อย
มาผู้ใหญ่กับญาติคือกันเลยเนาะ
เมนูลาปลา
เฮ้ยพอ
เออ เจ๊ออดตำมาเลยอันนี้ ตำแตง
คนไหน
แซ่บๆตัว
มาเพชรลอย
บัดจุนี่
โคลาปลานะ เธอมีกินดิบกะขอเอาเนาะ
ที่ลางกี้จะเอาไว้ใส่
ไว้นั่นน่ะเด็ก
เอา
เด้เขาบอกกินข้าว
ข้าวเทงกับอาหารที่ประมาณนี้เนาะ กินหลายคนเลยข้าวเทงมันนี่
ใจคือว่ายังไม่กิน
แซ่บเลยพี่น้อง
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
บอกว่า
กินข้าวนำเดียว
อยากกินข้าวนะแม่
บักน้อยๆอันบักเขียวนี่
ในไร
อยากแล้วกินไม่อยากแล้วก็อยากนะ
นี่เนาะข้าวไห่ที่เสาคัดมาเซหญ้าบ้างแล้วอีพีล่างๆอะ ข้าวก็หื่นงามแล้วเนาะ นี่ มีต้นสาลีพร้อม อยู่โฮโพนก็มี ต้นโกยต้นสาลี แล้วก็ปลูกมันต้นแซมเสื้อนำเนาะ นี่ เป็นไทยของน้องสายพออู้มาแตง โอ้ มาแตงโบแต่ว่ายังมีสุกเนาะ ยังน้อยอยู่ ข้าวก็งามๆเนาะช่วงนี้หน้าฝน อู้มาแตง พี่มาเบิ่งหมักแตงปี
ใส่ใส่ใส่
นี่ แตงโมแตงโมแตงโม
เออ
<laughs> ยังบ่สุกเด้อยังน้อยอยู่
หน่วยนั้นน่ะเองอ๋อ
แตงโม ตัวนี้แตงโมหลายๆเนาะ นี่ สิประมาณนี้แต่ว่ายังไม่สุกนะ นี่ละข้าวไห่ก็งามงามเนาะเอ็ดปีแรกเป็นฝุ่นเป็นอะไรไปปีต่อไปเป็นปูแต่มันเนาะ สาวขัดกับตากล้องก็สิลงไปพักผ่อนก่อน ก็จังสิลงไปนาอีกทงหนึ่งไปลกกาเนาะลกจนค่ำพู้นแหละแล้วก็เบอร์ ไป ทางหลุมก็เป็นหนาเนาะ ข้าวแถวนี้ผัดมีดี มองดีมองมีดีเนาะข้าวก็ได้ ช่วงหนึ่งสิเป็นช่วงแดดเนาะข้าวก็ตาย มองนี่งามเด้อข้าวนี่ บ่เลยเป็นหัวโผนแหละข้าวดีเนาะ นี่นะ นาที่ดำมื้อนี้ก็เรียบร้อยเนาะ นี่ก็ลงมานาอีกทงหนึ่งเนาะ โลกาคือเก่าเนาะให้มันเบิดไถนั่นแล้วก็ไถขาดแล้วก็ดำเลยไถนี่ก็ดำให้มันแล้วไถบากใหญ่พุสุดพุ่นเลยเนาะ
เจอลำไปเนา
ไถนี่ก็กว้างเติบเนาะ โลกาออกเบิดแล้วก็จังไถขาด โลกาคือเก่าขาบแรงมื้อนี้เนาะ มาเฮ็ดเจ๊อ้อยนั่งจนชีวิตพ้น <laughs> นั่งลกเลยเนาะ
หมดมัดจ้า
ฝนตกอีกแล้วเนาะรอบแรงโลกาก็ได้
ทำแรกก็เล่น
ผู้เด็กน้อยก็ลิ้นขี้โบอยู่
มันนี่ซ้ำมันทงลายเลย
นี่ก็สิแล้วแล้วเนาะ
กว้างตัวต้องไห้
ลกคนละยุ่มคนละยุ่มเลยพู
เออ
ตัวหน้าตัวหน้าเขาอย่างนั้นอยู่คนนั้น
ตู้มัดจะคนละดอนแหละได้ตู้
เมื่อวานทำให้นั้นแล้วเนาะอันอย่างนี้แล้วเนาะ อันอย่าง น้ำบ้านเขา แม่ละกกแม่ละกก ปังงังน้ำเข้าเลยเนาะ
เวลาอยากกินหอยไปเก็บ มีบ่วัน
ฮะ
มีเวลาอยากกินหอยไปเก็บปุ่นนาถูกคุณไล่ดิ
รถตัวนี้ก็ไล่เขาเล่นตัวนี้
ก็มันเลย
แล้วเบิดแล้วโลกามื้อนี้เนาะ มื้ออื่นก็สิดำนาเนาะไร่นี่ ไถขาดแล้วก็ดำ ส่วนไป โลกา คลิปนี้สาวคัทก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ
เราผักกัน